ชันชัยมีอาการเป็นเรื่องของต่อมลูกหมาก เมื่อไหร่อย่างไรครับ
ประมาณ7 ปีที่แล้วครับผม
ครับอาการมันเป็นยังไงฮะเริ่มต้น
ก็เริ่มต้นจาก การฉี่กระปิดกระปอย
อืม
นะฮะแล้วกลางคืนก็ลุกมาฉี่บ่อย
อือหือ
นะครับ
สุขภาพปกติดี
ปกติดีครับ
ไม่มีอาการอย่างอื่นไม่มีโรคประจำตัวอย่างอื่น
อ๋อไม่มีฮะ
มีไหมฮะ
ไม่มีครับ
มีการตรวจสุขภาพประจำปีไหมฮะ
มีครับมี
มีแล้ว
ปีละครั้ง
ปีละครั้งนะฮะ
ครับ
ล่าสุดที่เป็นก็คือเมื่อ
ปี53
ปี53
ครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
40ไอ้โทษที50
อื้อหือหายไป10เลยนะฮะ
ประมาณ56ครับ
56นะก็เป็นปกตินะฮะอาจารย์ฮะสำหรับผู้ชายวัยสัก50ขึ้น
ครับ
ค่ะเป็นปกติค่ะเป็นแทบทุกคนเลยค่ะ
แทบทุกคนนะฮะไอ้ต่อมลูกหมากนี่จะมาแต่แล้วแต่อาการใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ พอสูงอายุขึ้นเนี่ยนะคะมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศอะนะคะ
ครับ
มันก็เราจะพบแทบทุกคนเลยนะคะ
ผู้ชายก็จะเป็นต่อมลูกหมาก
ค่ะ
ส่วนผู้หญิงก็จะเป็นเรื่องของ
วัยทองมากกว่าค่ะ
เต้านมบ้าง
ไม่ใช่ค่ะมันจะเป็นอาการเนื่องมาจากวัยทองคือฮอร์โมนเพศหมดมากกว่าค่ะ
อ๋อที่เกี่ยวกับฮอร์โมนนะฮะอ่ะเสร็จของคุณชันชัยก็คือปัสสาวะกระปิดกระปลอย
ค่ะ
ครับ
มันยังไงฮะสังเกตยังไงฮะ
ก็สังเกตคือกระปิดกระปอยคือฉี่แล้วไม่สุดดี
อืมอืม
แล้วก็หยดติ้งติ้งแล้วก็ฉี่บ่อย
อ่าฮะ
ครับ
วันหนึ่งกี่ครั้งยังไงฮะ
ก็ เข้าห้องน้ำบ่อยก็วันประมาณ10 กว่าครั้ง
คือปวดก็เข้า
นะปวดรู้สึกปวดก็เข้าแต่ว่าฉี่ไม่ออก
แต่พอเข้าไปแล้วก็ปัสสาวะไม่ออกฉี่ไม่ออก
ก็ ใช่ครับใช่
แล้วก็ต้องเดินออกมา
ก็เดินออกมาก็ปกติก็ทำ
อือฮะ
ครับ
อือฮะแล้วเวลาอั้นปัสสาวะอั้นได้ไหม
อั้นไม่ได้
อั้นไม่ได้เลย
อั้นไม่ได้
เออปวดยังไงต้องเข้า
ต้องเข้า
ถูกไหมฮะแล้วตอนนอนเป็นยังไงฮะ
ตอนนอนก็ต้องลุกขึ้นมาฉี่บ่อย ก็ฉี่กระปิดกระปอยเหมือนกัน
อืม กลางดึกอย่างนี้
วันคืนหนึ่งประมาณ3 ถึง 4 ครั้ง
โอ้โห สงสัยไหมว่าตอนแรกว่าเป็นอะไร
ก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพียงแต่ว่าไปตรวจสุขภาพทุก ประจำปีทุกครั้ง
อ่าฮะ
ปีละครั้งนะฮะปีละครั้งเสร็จแล้วก็ค่า
อ่าฮะ
PSA ใช่ไหมฮะ
อืม
ค่า PSA มันสูงขึ้น
มันคือค่าอะไรฮะคุณหมอบอกเป็นค่าเกี่ยวกับอะไรฮะ
ซึ่งคน
เป็นprostate specific antigen ค่ะเป็นค่าที่บอกถึง ความผิดปกติหรือสภาพของ ต่อมลูกหมากอะค่ะ
อืมอือหือตอนนั้นไปตรวจแล้ว
ตรวจแล้วก็ปกติก็จาก0 ถึง 4คนปกติใช่ไหมอาจารย์
ไม่เกินสี่ใช่ไหมฮะ
ไม่เกิน4
อ่าฮะ
ผมก็ขึ้นไปถึง 6ถึง6ก็
ถึงหก
ก็ไปตรวจ
ครับ
ก็ทางโรงพยาบาลบอกว่าแนะนำให้ไปหาหมอเฉพาะทาง
อืม
ผมก็ไปหาหมอเฉพาะทาง
ทางไหนอะฮะ
Urology ค่ะ
เขาบอกแค่นี้ฮะ
อ่าอ่าอ่าเขาส่งตัวไปอีกแผนกหนึ่งว่างั้นอ่าฮะ
ก็ไปเช็ค
ครับ
ก็ค่าออกมาก็เป็น7แล้ว
อ่าเพิ่มขึ้นไปอีก
เป็น7 แล้ว ก็หมอก็ให้ยาแก้อักเสบมาแก้อักเสบกับยาก็ขยายท่อปัสสาวะ
อืม อืมหือ
นะครับ ก็ทานได้ก็หมอนัดอีก3 เดือนมาตรวจ
ครับนั่นคือวิธีการรักษาเบื้องต้น
เบื้องต้นก็ กินก็ จาก7ก็ลงมานิดหน่อย
ครับ
ก็หมอก็ให้ยามาทานอีกเหมือนเดิม
อืม
นะฮะเสร็จแล้วก็ นัดไปอีก3 ถึง 6 เดือน
ครับ
ก็ไปตรวจ
ก็ยังเหมือนเดิมอีก
ก็ ขึ้นไปเป็น13แล้ว
โอ้โห
ฮะขึ้นไป 10ฮะ
ขนาดกินยาแล้วนะ
ก็ขึ้นไป13หมอบอกว่าเอ๊ะ
อ่าฮะ ไม่ดีละ
ตอนโทษทีตอนช่วงที่6ที่7เนี่ย ทางหมอ
ครับ
ก็มีตรวจเอาตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
คือก็สงสัยว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่า
ใช่ก็ตรวจแล้วผลออกมาก็ปกติ
เออ อืม
ครับ แต่แล้วก็ให้ยามาทานเหมือนเดิม
แต่ แต่ค่านั้นกลับสูงขึ้น
สูงขึ้นถึง13เมื่อเดือนเมษามีนาปลายบานปี53
ครับ อืม
เฮ้ย53ใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับก็ผมบอก หมอผมขอเที่ยวก่อนได้ไหม
ฮะ
<laughs> ผมขอเที่ยวก่อนได้ไหมเพื่อจะมาตัดชิ้นเนื้อใหม่อีก
ไปตรวจอีกรอบหนึ่ง
ก็คือตัดชิ้นเนื้อใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ่า
ผมก็ไป ขอไปเที่ยวก่อนเมษาสงกรานต์
ครับครับ
ก็กลับมาหลังจากเที่ยวกลับมาก็เปิดทีวีดู
อืม
เจออาจารย์หมอกับเจอดร.เสรี
ครับ
ก็ผมก็นั่งฟังผมติดใจคำเดียวก็คือ คำว่าสมดุลร่างกาย
อืม
การปรับสมดุลของร่างกาย
อืม
คือถ้ามันเหมือนกษัตริย์จีนนะหยินกับหยางให้มันเท่ากัน
ครับก็คือถ้ามันสมดุลซะ
มันก็หายปกติ
มันก็หายปกติ
ครับผม
อันนั้นคือคำที่คุณชาญชัย ประทับใจ
ประทับใจ
นะตอนนั้น
ผมก็ ประมาณวันที่31พฤษภาถ้าจำไม่ผิด
อืมอืม
ก็มาที่นี่เลย
เดี๋ยวผมถามนิดนึงย้อนกลับไปตอนที่ปัสสาวะกระปิดกระปอยเนี่ย ต่อครั้งต่อครั้งเนี่ยมันเว้นระยะนานแค่ไหน
หมายถึงก็ประมาณชั่วโมงกว่า
ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะเอาง่ายๆเฉลี่ยชั่วโมงหนึ่งต้องเข้าชั่วโมงหนึ่งต้องเข้าอันนี้เพื่อเป็นความรู้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคุณสุภาพบุรุษหรือคุณผู้ชายท่านใดที่มีอาการคล้ายๆอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วพอมาที่
ชั่วโมงนะเดี๋ยว ก็ ใช่ใช่ ครับครับ
Operation BIM
ครับก็รับประทาน ก่อนตอนเช้า2 เม็ดก่อนนอน2 เม็ด
อันนี้คือหลังจากที่คุณทราบว่าค่า PSA ของคุณเนี่ย
ไปถึง13
มันไปถึง13
13 แล้ว
แล้วหมอฟันธงว่าเป็นอะไรหรือยังฮะ
ไม่ได้ฟันธงไปเพียงแต่ว่าหมอ ขอตรวจตัดชิ้นเนื้อไปตรวจใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ก็คือจะไปตัดอีกทีนึงเพราะค่ามันเพิ่มขึ้นไปสูง
ผม มันขึ้นเรื่อยๆฮะขึ้นเรื่อย
คือพฤติกรรมก็ไม่ดีขึ้นด้วย
ใช่ใช่
ก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ปัสสาวะกระปิดกระปอยต้องลุกขึ้นมากลางดึก
ครับ ครับ
ปัสสาวะไปแล้วก็ไม่สุด
กลางคืนนี่ลุกมาประมาณ4 ครั้งมันก็นอนไม่เต็มที่นะฮะ
แต่ในใจลึกๆกลัวไหม
ก็กลัวอยู่ว่าอาจจะเป็น
อืม อืม
นะฮะอาจจะเป็นเพราะค่ามันสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
อืมฮึ ทำ อืมมันสูงได้ถึงเท่าไหร่ครับอาจารย์ไอ้ค่า PSA ที่
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าสูงขึ้นเท่าไหร่ค่ะ
เออ
มันแล้วแต่คนอะว่าเป็นถึงขนาดไหนถ้าเป็นถึงขั้นมะเร็งมันก็อาจจะสูงขึ้นกว่านี้อีกเยอะ
อ๋อคือถ้าจากนี้ไปมันจะพัฒนาไปเป็นมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณชาญชัยคงพอจะทราบ
ครับใช่ครับ
ก็เสียวๆอยู่
ครับ
เสร็จแล้วเข้ามาหาอาจารย์เพื่อที่จะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ Operation BIM
ก็
หวังว่าอะไรฮะ
ตัดสินใจซื้อเลยฮะ
อืม
ก็เข้ามาก็คือประทับใจคำนี้เองฮะว่า
อืม
ความสมดุลของร่างกายทุกอย่างหยินกับหยางถ้ามันเท่ากัน โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มี
เอ้าในเมื่อเรา
อันนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
แต่ก่อนหน้านั้นนะคุณทานยามาแล้ว
ทานยาก็ยาทางคุณหมอให้มา
อืมอืม
ซึ่งผมก็ดูแล้วว่าเป็นผลิตภัณฑ์ จากผลไม้
อ่า มันไม่มีสารเคมีอยู่แล้ว
ไม่มีสารเคมี
อ่า
ผมก็ตัดสินใจ ซื้อทานเลย
คือยาที่หมอให้ ไม่ให้ผลในทางบวก ถูกไหม
ฮะฮะ
ผมพูดถูกนะฮะคือคุณหมอที่จ่ายยามาให้เนี่ยคือคุณทานยาแล้วไม่ดีขึ้น
ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะคุณเลยจะลองพึ่ง ทางเลือก
ใช่ครับ
ก็เลยเข้ามาหาผลิตภัณฑ์ Operation BIM
ใช่ครับ
เสร็จแล้วทานยังไงฮะเริ่มต้น
ก็เช้าก่อนอาหาร1 ชั่วโมง2 เม็ด
ครับ
ก็ก่อนนอน1 ชั่วโมง2 เม็ด
2 เม็ด
ครับ
อ่าฮะทานไปสักเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่ามันมีความ ไม่ปกติเกิดขึ้นในร่างกาย
ก็ ตรงนั้นก็ประมาณ3 เดือน
อืม
3 เดือนคือผมก็ไป หมอนัดเช็คอีกที
อืม
คือไปพิสูจน์ว่าโอเคมันได้ผลไหม
คือจะพิสูจน์ว่าบิมของเราได้ผลไหมอ่า
ก็ไปตรวจกับหมอคนเดิม
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่าลดลงเหลือ4 กว่า
จาก13 นี่คือตัวเลขหลังสุด
จาก
ที่คุณหมอจ่ายยาให้แล้วคุณรู้ผล
ใช่ครับ ครับ
ยังไม่ได้ตรวจชิ้นเนื้อ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
พอรับประทานบิมไปได้3 เดือน
ครับ
ถูกไหมฮะ
ก็อยากพิสูจน์ว่าเอ้ยมันได้ผลไหม ก็ไปนัดหมอ
ระหว่าง3 เดือนมีทำอะไรไหมฮะ
ไม่มีฮะไม่มี
ยาที่คุณหมอให้ยังทานอยู่ไหมฮะ
อ๋อไม่ได้ทาน
ก็ไม่ทานด้วย
ไม่ทานเลย
ทานแต่บิม
คือจะพิสูจน์ว่าโอเคถ้ายาของหมอกับ bim100เนี่ย
อืม
มัน ตัวเป็นตัวไหน
ทานสูตรสีอะไรครับ
สีเขียวฮะ
สีเขียว3 เดือนโดยที่ไม่มีปัจจัยอื่นเลย
ไม่มีฮะไม่มี
คือเวลาที่เราจะพิสูจน์อะไรบางอย่างเนี่ยหลายๆคนชอบทำวิธีนี้ก็คือตัดยาที่หมอสั่งซึ่งอาจารย์อำไพเองเนี่ยจะแนะนำอยู่เสมอว่าไม่ควรทำถูกไหมฮะอาจารย์ครับนะฮะอ่ะเสร็จแล้ว3 เดือนผ่านไป ค่า PSA ของคุณที่ค่าวัดเรื่องของไอต่อมลูกหมากลดเหลือ
สี่จุดนิดหน่อยฮะ
อันนี้คุณหมอเป็นคนบอกอีก
ฮะก็อ่าน
อาจจะค่านี้
จากค่านี้
อ้าวถามอาจารย์พิเชษครับ
ถามว่าทำไมมันถึงลด
ครับ
ครับ ก็จริงๆผมเรียนว่าอย่างนี้ผมก็เคยมี PSA สูงนะ แล้วผมก็กินเม็ดหนึ่ง2
อืม
เม็ดปีหนึ่งผมก็ลดลงมาได้แต่นั่นปีเม็ด2 เม็ดเท่านั้นเองนะครับแต่อย่างกรณีเนี้ย ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันทำไมถึงลดนะแต่นี้เราเข้าใจแล้วล่ะเพราะเราได้มีการเจาะเลือดของคนที่กิน4แคปซูลต่อวันนะฮะแล้วก็พบว่ามันมีปริมาณของ
ครับ อืม
TH1 เพิ่มขึ้น
ครับ
ซึ่งจะไปกด TH2 นะครับขณะเดียวกันก็มีปริมาณของ T regulator เพิ่มขึ้นซึ่งก็ไปกด TH2 เหมือนกัน TH2 ก็คือเม็ดเลือดขาวนะฮะซึ่งจะทำให้เกิดอาการอักเสบนี่แหละเกิดอาการแพ้ภูมิตัวเอง แล้วอาการของ prostate gland เนี่ยคือต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ยก็เกิดจากการอักเสบที่เป็น
ครับ
ผลจากการที่มีเม็ดเลือดขาว TH2 มากเกินไปนะครับ
มา อืม
เมื่อเป็นเช่นนั้นมันก็เราก็จะลดลงนะครับลดลง
ซึ่งมันเป็นอะไรอ่ะเป็น อาการตามวัยใช่ไหม
ใช่ครับอาการตามวัยครับอันนี้อาจารย์ตอบได้แล้วเพราะไม่ได้บอกว่าสั่งใช้ยา
เดี๋ยวอาจารย์อำไพก็ตอบแล้วฮะไม่มีลูกหมากตอบไม่ถูก
ที่จริงต้องอาจารย์พิเชษเป็นคนตอบนะถึงจะถูก
ใช่เพราะอาจารย์พิเชษพอเจอเรื่องมะเร็งอะไรนะ
มะเร็งมดลูก
รังไข่แกก็จะตอบไม่ถูก
คืออันนี้มันเป็น อาการที่มักจะเกิดขึ้นเสมอในผู้ชายที่สูงอายุขึ้น
ครับ
ซึ่งถ้าต่อมลูกมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะมันทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ยขยายโตขึ้นพอขยายโตขึ้นมันก็ไปเบียดบังท่
อืม อืม อ
อืปัสสาวะมันก็เลยทำให้ปัสสาวะลำบากมันก็จะปวดปัสสาวะบ่อยเพราะว่าปัสสาวะค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะใช่ไหมฮะ
ม อืม อืม
แต่ว่าเวลาไป ถ่ายออกเนี่ยมันจะออกไม่หมดออกไม่สุดเพราะว่ามันโดนเบียดบังอยู่
เหมือนสายยางถูกบีบเอาไว้อ่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่า ปัสสาวะไม่หมดแล้วก็เหลือค้างอยู่
ครับ
นะมันก็จะหมักหมมนะฮะ
อืม
มันก็จะติดเชื้อ
อือฮึ
พอติดเชื้อปั๊บมันก็เกิด ต่อมลูกหมากอักเสบ
ครับ
นะครับซึ่งก็นำไปสู่อาการที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นอาการเจ็ดนี้เวลาที่รู้สึกเป็นแล้วก็พยายามจัดการให้หมดไป
อ๋อ ครับ
จะเร็วที่สุด
อือฮึ
ให้เร็วที่สุดจะดีที่สุด
อย่างกรณีของคุณชาญชัยนี่ทานถึง3 เดือน
ผมคิดว่า3 เดือนรู้สึกจะนานจัง
ครับ
นะก็อาจจะผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่า ผลิตภัณฑ์ Operation ของเราทุกตัวเนี่ยช่วยอาการต่อมลูกหมาก ผิดปกติได้
ครับ
นะครับทุกตัวเพราะมันมีลด TH2 เกือบทุกตัว
อืม
ตัวที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดนะครับ จริงๆผมก็ไม่เคยเปรียบเทียบนะเอาแต่ละตัวผมเปรียบเทียบแต่คิดว่าจากการที่เราดูผลการทดสอบเนี่ยน้ำมังคุดอาจจะดีที่สุด น้ำมังคุดเพราะมันไปลดเพิ่ม
อ๋อ
TH1 แล้วก็ไปลด TH2 และขณะเดียวกันก็ T regulator ไปลด TH2 ด้วยแล้วก็เป็นตัวที่อาการลดอาการอักเสบได้ดีขึ้นแต่คุณชาญชัยนี่กินแคปซูลสีเขียวก็จะได้อย่างอื่นขึ้นมานะอย่างอื่นก็คือความแข็งแรง
ครับ
นะผิวสวยหน้าใสจิตใจสบายกินได้นอนหลับเนาะ
ใช่ครับ
เยอะแยะเลยตามมาเยอะแยะนะครับ
เออ <laughs> ทุกวันนี้เชื่อเลย
เชื่อเลยฮะเชื่อ
เชื่อเลย
100% นะ
100%ด้วยนะฮะ
ครับ